โฮโมอิเร็กตัสเป็น เป็นต้นสายเราอ่ะเป็นต้นสายเราก่อนที่จะมีพวกเรา พวกนี้ยืนหลังตรงพวกแรก เห็นไหมแต่มันเริ่มเริ่มหลังตรง
ทำไมอันนี้ไม่มีความเป็นหัวเลยแต่อันนี้ตรงเลย
อัน ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ตรงเลยแต่อันนี้ความเป็น
ก็คือคำว่า erectus erectus แปลว่าตั้งตรง erectus มันคำว่า erectus erection แปลว่าการตั้งตรง แล้ว Homo habilis เนี่ยพวกนี้เริ่มกินเนื้อสัตว์ทำอาหารสุกได้แล้วอยู่ตามปล่องภูเขาไฟ
นี่อิเล็กตรัส มันก็เลยต้องขนนั่นแหละ
อ่ามันอยู่ตามปล่องภูเขาไฟเพราะว่ามันมันยังจุดไฟเองไม่ได้ไงมันก็จะใช้ไฟจากปล่องภูเขาไฟทำอาหาร
แล้วพวกนี้ล่ะครับ
แต่ว่า อันเนี้ยเริ่มจุดไฟเองได้แล้ว
นั่นนั่นเหรอ
อันนี้ฉลาดเริ่มใช้เครื่องมือหินไอ้ที่ว่าหนูเรียนเรื่องไอ้ยุคหินเก่าหินกลางหินใหม่อ่ะอันเนี้ย
ไม่มีหินใหม่
คือโฮโม อ่านั่นแหละ
ที่ใดยุคหินเก่าหินกลางแล้วก็หิน
ไม่หินใหม่ยุคหินใหม่ก็เป็นยุคโลหะ
ใหม่
ยุคหินใหม่จะเป็นช่วงยุคอ่าช่วงคาบเกี่ยวก่อนที่จะเข้ายุคโลหะไง
ระหว่างหินกับโลหะ
เพราะว่ายุคหินกลางก็จะเริ่มทำเกษตรยุคหินใหม่เนี่ยคือทำเกษตรเรียบร้อยแล้วเพราะว่า พวกโฮโมเซเปียนเนี่ยรู้จัก ปลูกผักปลูกอะไรมันก็ไม่ต้องเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ย มันก็ไม่ต้องไปล่าสัตว์แล้วมีแหล่งอาหารเราก็เริ่มยุคหินใหม่จะเริ่มทำเริ่มตั้งอาณาจักร
อยากเข้าไปอ่ะ
เป็นชุมชนแล้วต่อไป
อยาก